ไฟ LED สำหรับ Creator ที่ยัดลูกเล่นมาแบบจัดเต็ม ด้วยกับความสว่างและปรับแต่งแสงได้ละเอียดเนี่ยจะสามารถจัดแสงได้ทุกรูปแบบเลย และใช้งานไม่ยากด้วยปรับแสงผ่านแอปบนมือถือได้เลย แอปของเขาฉลาดมาก ถ้าเทียบด้วยกับฟังก์ชันความสามารถแล้วถือว่าราคาไม่แพง ฟังก์ชันใหม่ๆของเขาจะช่วยให้งานของเรานั้นสะดวกตอบโจทย์ใช้ง่ายขึ้นยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไอจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ไฟที่อยู่ตรงหน้าผมทั้งสองรุ่นนี้นะ เป็นไฟสำหรับถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอ ซึ่งจัดอยู่ในประเภทไฟต่อเนื่องกำลังสูงแบบ ซี โอ บี ที่สามารถถอดเปลี่ยนหัวในการใส่ softbox ได้หลากหลายรูปแบบรูปทรง เพื่อจัดแสงได้ค่อนข้างยืดหยุ่น ซึ่ง สอง รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์สำหรับ creator มากๆ ในการถ่ายวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหน้ากล้องแบบนี้ หรือรีวิวสินค้า ก็จะค่อนข้างใช้งานได้ตอบโจทย์แล้วก็สะดวกมากครับความแตกต่างของ สอง รุ่นนี้นะฮะก็คือตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี กำลังไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ตัว สามร้อย ซี สามร้อย วัตต์นะฮะ สามร้อย วัตต์เนี่ยก็จะสว่างกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ประมาณ สอง เท่าเลย พูดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยก็จะค่อนข้างเพียงพอแล้วสำหรับการถ่ายวิดีโอลักษณะนี้ พูดหน้ากล้องในการถ่ายประมาณนี้เนี่ยสามารถใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี จัดแสงแบบนี้ได้เลย ส่วนตัว สามร้อย วัตต์ก็จะสามารถจัดแสงเพื่อถ่ายวิดีโอในมุมที่กว้างกว่านี้ได้ เช่นการถ่ายหลายๆคนหรือถ่ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่ก็จะสามารถจัดแสงได้สว่างแล้วก็กว้างมากกว่าครับ ถ้ามองจากคนภายนอกเนี่ยเขาอาจจะมาสนใจเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ Amaran ที่เป็นแบรนด์ลูกของ Aputure เป็นแบรนด์ดังระดับโลกที่เขาใช้กันอยู่แล้ว แต่ไอไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมองข้ามฟังก์ชันหรือความสามารถจริงๆของเขาที่อยู่ภายในนะ ซึ่งไอจะมาบอกให้ทีละข้อทีละเรื่องเลยในคลิปนี้ครับ อันดับแรกเลยเหตุผลที่ต้องเป็นไฟตัวนี้ก็คือเขาเป็นไฟที่ให้ค่าสีตรง ซึ่งเราสามารถวัดแล้วก็ดูได้จากตาของเราเลยว่าสีขาวของเขาเนี่ยตรง เพราะสีตรงแล้วเนี่ยเวลาไปทำงานก็จะง่ายขึ้น เวลาไปตัดต่อเนี่ยก็จะไม่ยุ่งยากวุ่นวาย แล้วก็ผ่านการรับรองมาตรฐาน ซี อาร์ ไอ กับ ที แอล ซี ไอ สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีค่า เอส เอส ไอ ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วย นอกนั้นนะครับพูดถึงความสว่างเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์กับ สามร้อย วัตต์ ก็อยู่ในระดับความสว่างที่เพียงพอสำหรับการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบแล้ว พูดถึงการปรับแสงเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งโหมด ซี ซี ที นะฮะปรับอุณหภูมิแสงสีขาวส้มนวลได้ แล้วก็ที่พิเศษกว่าไฟรุ่นอื่นๆเลยเนี่ยก็คือปรับในโหมด อาร์ จี บี ได้ แล้วก็ปรับได้ละเอียดถึง สามหมื่นหกพัน เฉดสีเลย แถมยังมีเอฟเฟกต์มาให้ถึง เก้า แบบ แล้วก็ใช้งานควบคุมได้ง่ายทั้งการปรับบนแผงควบคุม แล้วก็ปรับบนแอปมือถือของเขาได้เลย อันนี้จะเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ว่าทำไมไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี กับ สามร้อย ซี เนี่ยสะดวกตอบโจทย์สำหรับครีเอเตอร์ที่จะมามองเพื่อนำไปใช้งานครับ อย่างแรกเลยที่ไอมองว่าเขาฉลาดในการออกแบบมากก็คือตรงนี้ครับ ตัว handle bar นะก็คือตัวที่ใช้สำหรับการคลายล็อก เพื่อปรับมุมองศาของไฟในการก้มเงยนะตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เราเนี่ยจับได้เต็มมือในการคลายล็อกนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยสามารถก้มเงยไฟได้ แล้วพอเวลาเราได้องศาเนี่ยแล้วก็ล็อกได้ด้วยมือเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นปัญหาสำหรับไฟหลาย ๆ ตัวในการใช้งานจริงที่มือจับเนี่ยอาจจะจับได้ไม่ถนัดจับได้ยากนะครับ แล้วตัวข้อล็อกเนี่ยก็อาจจะมีขนาดเล็ก แล้วก็อาจจะอยู่ทั้งสองฝั่งทำให้เราเนี่ยต้องคลายล็อกทั้งสองฝั่งใช้เวลานานกว่า ซึ่งตรงนี้จะสามารถปรับได้เร็วแล้วก็ปรับได้มั่นคง แล้วก็รู้สึกว่ามันแข็งแรงมากๆด้วย ด้วยกับขนาดที่มันใหญ่แล้วก็ล็อกได้แน่นเต็มมือแบบนี้ครับพูดถึงที่จับไฟตรงนี้นะก็ไม่ได้มีให้จับแค่ข้างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะจับในลักษณะแบบนี้ได้เหมือนปืนกลเลยอะที่ยิงแบบ เอฟเฟกต์ต้องมานะเราจับยิงแบบเนี้ย แบบเนี้ย <laughs> มันจับได้แบบว่าถนัดมือรู้สึกว่ามันมั่นคงมากเวลาที่เราจะต้องถือไฟแบบ handheld ขึ้นมาอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นแบบต่อปลั๊กอยู่นะครับไม่สามารถใช้แบบว่าไร้สายได้ต้องมีอุปกรณ์เสริมแต่ยังไงก็แล้วแต่แหละการควบคุมปรับทิศทางไฟเนี่ยสามารถปรับได้ค่อนข้างกระชับถนัดมือมากๆถ้าเทียบกับไฟรุ่นอื่นๆครับอีกจุดหนึ่งครับก็คือตรงหัวปลั๊กไฟของเขาครับเขาออกแบบมาให้เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ pin นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสามารถล็อกได้เวลาจะถอดออกเนี่ยเราสามารถกดปุ่มคลายล็อกนะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยซึ่งตรงนี้ก็จะสร้างความมั่นใจมากขึ้นในการใช้งานครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ทำให้ไฟเนี่ยเสียหายครับผมและอีกหนึ่งความสะดวกของเขาเนี่ยก็คือการใช้งานบนแอป Sidus Link เป็นแอปที่พัฒนาของเขาเลยแอปนี้เนี่ยฉลาดมากๆเลยครับ แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยฉลาดแล้วก็ใช้ง่ายมากเลยนะครับ สามารถใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นทุกระบบเลยทั้ง iOS และ Android หลังจากโหลดแอปเข้ามาแล้วนะครับ ที่หน้าแรกของเขาเนี่ยก็จะมีการเชื่อมลิงก์ขึ้นมาเนาะซึ่งเราสามารถกดที่ Bluetooth Reset ที่แผงควบคุมที่ไฟได้เลยนะครับ กดค้างไว้เขาจะขึ้นตัวเลขโหลดขึ้นมาเลยนะแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็เชื่อมต่อผ่านแอปบนมือถือได้เลยนะครับ เชื่อมง่ายมาก เราสามารถที่จะปรับไฟแยกทีละตัวได้ หรือว่าปรับพร้อมกันหลาย ๆ ตัวก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถลิงก์กันได้เป็นกรุ๊ปเลย แล้วก็ปรับทีเดียวนะครับ แล้วก็จะให้แสดงผลพร้อมกันหลาย ๆ ตัวก็ทำได้ ในแอปของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถเข้าใจได้ง่ายมากเลย ใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลย ในเรื่องของความสว่างอย่างตรงนี้นะที่เขียนว่า in เนี่ยมาจาก intensity ก็คือความเข้มแสงหรือความสว่างนะครับ สามารถที่จะลากได้เลยว่าต้องการให้สว่างเท่าไหร่ ปิดเปิดไปเลยอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแสงในโหมด ซี ที ที ได้ สามารถ expand ได้อีกนะว่าต้องการค่าที่มันกว้างกว่านี้เนาะตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย เค จนถึง สองหมื่น เค เลยก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาคือไฟ อาร์ จี บี สามหมื่นหกพัน สี เรื่องของ green กับ magenta เนี่ยก็ปรับได้นะครับ tint ค่าความเขียวความม่วงนะฮะก็สามารถปรับแก้สีที่ผิดเพี้ยนได้อีกภายในห้อง ในโหมดเจลก็ได้ อันนี้ก็จำลองกับการใช้แผ่นเจลนะฮะที่เป็นเหมือน preset สีต่างๆเนี่ยเราก็จะเป็นค่ามาตรฐานของแผ่นเจลว่าต้องการให้ไฟเนี่ยเป็นสีอะไร แล้วก็ในโหมด อาร์ จี บี เนี่ยก็สามารถจิ้มสีเลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะฮะตรงนี้เนี่ย ที่สามารถปรับได้ สามหมื่นหกพัน สีนะครับ ละเอียดมากๆ หรือว่าจะกดไปที่ preset เลยก็ได้ให้กลายเป็นสีอะไรเนี่ยก็ทำได้ครับ เล่นเอฟเฟกต์เนี่ยครับ ในหน้าเอฟเฟกต์ก็จะมีไอคอนเอฟเฟกต์ที่ชัดเจนเลยนะคะว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก เป็นเอฟเฟกต์พื้นฐานนะครับที่ไฟทั่วๆไปจะมีกันสำหรับใช้ทำ make scene หนังสั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เอฟเฟกต์พวกนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องหลักๆอยู่แล้ว เช่นปาร์ตี้แฟลชปาปารัสซี่นะครับพลุ แล้วก็ไฟหลอดไฟเสีย ฟ้าผ่าเอฟเฟกต์จำลองทีวีนะครับ แสงจากทีวี pulsing นะครับ เป็นแบบว่าค่อยๆกระพริบ fire ก็คือเหมือนอยู่หน้ากองไฟ แล้วก็ไซเรนตำรวจนะฮะ ซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์เนี่ยก็สามารถปรับรายละเอียดได้อีก อย่างไซเรนเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ไซเรนตำรวจอย่างเดียวนะ สามารถที่จะปรับได้ว่าจะให้เป็นเอฟเฟกต์ไซเรนแบบสีแดงผสมน้ำเงินนะฮะ อย่างนี้ก็จะเหมือนรถตำรวจเนาะ หรือจะให้เป็นสีขาวผสมน้ำเงินก็ได้ แล้วก็แฟลชเนี่ยมีการกระพริบหลายแบบมาก เป็นจังหวะที่เหมือนจริงอ่ะ อันนี้คือจะบอกว่ามันละเอียดมากในแต่ละโหมดนะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะที่เป็นจุดเด่นก็คือตรงนี้ครับ Flicker Flicker เนี่ยเราสามารถที่เอามือถือมาจิ้มสีที่เราต้องการให้ไฟเปลี่ยนตามได้เลย อย่างเช่นเราจิ้มสีบนมือของเราที่เป็นสีเนื้อนะ ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบเนื้อตามนั้นเลย ถ้าจิ้มสีแดงตรงนี้นะครับ อ่ะ จิ้มสีแดงนะ ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง อันนี้ก็จะเปลี่ยนไฟตามสีที่เราจิ้มได้ จริงๆเนี่ยมันจะมีอีกโหมดหนึ่งที่คล้ายๆกันเป็น Flicker Effect นะครับ คือเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ ปุ๊บ อ่า มันก็เวลาที่หน้าจอเปลี่ยนไปยังมุมต่างๆเนี่ย โทนสีก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหม พอเราเอามาเล่นนะครับ ไฟเนี่ยก็จะเล่นตามสีวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อกี้แหละ ซึ่งเขาจะค่อยๆไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไฟจะเปลี่ยนสีไปตามโทนของวิดีโอที่เราถ่ายตามไทม์ไลน์เมื่อกี้เลย แล้วก็จะมีอีกอันนึงครับที่ไอว่าว้าวก็คือเอฟเฟกต์เล่นตามเสียงดนตรี จะเป็นการอัปโหลดไฟล์เสียงเข้าไปในมือถือเลยนะฮะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะประมวลผลครับ แล้วก็จะสรุปออกมาว่าดนตรีเนี่ยมันกี่ บี พี เอ็ม นะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งเรื่องแสงได้ เขาจะกระพริบไฟตามเพลงเนี่ยค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ เพราะว่าเสียงเข้าไปเนี่ยเป็นไฟล์ดิจิตอลซึ่งมันไม่พลาดอยู่แล้ว อันนี้ก็เลือกเพลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เลือกช่วงเวลาของเพลงที่เราต้องการให้เล่นนะ ซึ่งจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ต้องไม่เกิน สอง นาที นี่นะครับ เขาทำการ analyzing นะ ทำการวิเคราะห์เสียงนะครับ เสร็จแล้วก็ confirm อ่ะ แล้วก็ลองกดเล่นนะครับ สังเกตดูนะครับ จังหวะของไฟเนี่ยจะเปลี่ยนตามเพลงได้ค่อนข้างแม่นยำมาก เหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตเลย จังหวะที่ดนตรีแบบตีปังปังอย่างเงี้ย ไฟก็เปลี่ยนแบบปึ๊บปึ๊บตามจังหวะ ซึ่งมันจะได้อารมณ์มากถ้าเราใช้ในการแบบว่าปาร์ตี้หรือว่าเอาไปใช้ในการ make scene ตอนปาร์ตี้ แล้วก็เราสามารถใช้ในโหมดของกรุ๊ปได้ ก็คือสามารถ sync ไฟเข้าด้วยกันได้ แล้วก็ปรับความสว่างพร้อมกันได้เลยทั้งสองตัวนะครับ ก็คือปรับได้ทุกอย่าง ปรับความสว่าง ปรับค่าสีต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันทั้งสองตัว นะเหมือนกับการรวมแสงนะถ้าเรามีไฟสองตัวแล้วอยากจะใช้ในซีนเดียวกันที่มันแบบว่าสว่างกระจายไปเลยเงี้ยเราก็สามารถปรับพร้อมกันได้แบบนี้และนอกจากนี้ที่ไอยังไม่ได้บอกไปสำหรับไฟทั้งสองตัวนี้นะครับก็คือเขาจะมีช่องสำหรับเสียบลมด้วยแล้วก็มีพัดลมในตัวสำหรับระบายอากาศให้เราสามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องเลยแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหกหก กิโลกรัมถือว่าก็ไม่ได้หนักเกินไปสำหรับการใช้งานครับและทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเรื่องของฟังก์ชันความสามารถในการใช้งานนะฮะซึ่งก็เป็นที่เข้าใจไม่ยากเลยไม่ได้มีรายละเอียดเยอะแต่สิ่งที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากเห็นน่าจะอยากรู้แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของผลลัพธ์จากการใช้งานไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี กับ สามร้อย ซี เนี่ยเมื่อเอาไปจัดแสงจริงๆแล้วเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ออกมายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมไอจาก Aiman Studio จากที่ไอได้ทำความรู้จักแล้วก็ทดลองใช้งานไฟทั้งสองตัวนี้จริงๆนะครับไอก็คิดว่าสองตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งในการที่เราเนี่ยจะมีไฟไว้ครอบครองโดยเฉพาะสำหรับครีเอเตอร์ที่ทำงานคอนเทนต์ด้วยตัวเองไม่ว่าจะหนึ่งคนหรือในกองเล็กๆ สองสาม คนเนี่ยก็ค่อนข้างใช้งานได้ตอบโจทย์แล้วก็สะดวกมากๆด้วยกับฟังก์ชันแล้วก็แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยเมื่อเทียบกับราคาของเขาแล้วเนี่ยตัวหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี หมื่นสามพัน ต้นๆกับตัวสามร้อยวัตต์ หมื่นเก้าพัน ปลายๆก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าแล้วก็เรียกได้ว่าไม่แพงเลยครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองเล่นทดลองใช้เนี่ยไฟ Amaran ทั้งสองรุ่นนี้ก็เชิญได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับเปิดทุกวัน search map มาได้เลยอยู่ที่รามหนึ่งร้อยนอกนี้เนี่ยเราก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพและถ่ายวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ